เดี๋ยวจะพามาดูไมยราบนะคะทุกคน อันนี้เขาเรียกว่าต้นไมยราบนะคะ มีหนาม เวลาเราจิ้มใบเขาก็จะหุบใบนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดู ใบก็จะหุบเข้าแบบนี้ แบบนี้นะคะ ตอนสมัยเด็กๆชอบมากเลย ชอบไปเล่น เพราะเวลาไปโดนใบเขาแล้วใบเขาก็จะหุบเข้าแบบนี้ สนุกสนาน ธรรมชาติของเขานะคะ แบบนี้นะคะ นี่ใบก็จะหุบอย่างนี้เลย ธรรมชาติของเขาแปลกมากเลยนะคะ ทุกคน หนาม นี่ ปักเจ็บมากๆเลยนะคะ เวลาออกดอก ดอกเขาจะเป็นสีชมพูนะคะ นี่ อย่างนี้นะคะ ชอบเล่นแบบนี้ อันนี้เขาเรียกว่าต้นไมยราบ แล้วมีดอก คนที่เขาเลี้ยง ผึ้งนะคะ ผึ้ง เขาก็จะมีน้ำผึ้ง ดอกไมยราบนะคะ ไป ตั้งผึ้งไว้เลี้ยงไว้ในสวนไมยราบ แล้วเขาก็จะไปดูดเกสรดอกไม้จากต้นไมยราบ เขาก็เลยเรียกน้ำผึ้งจาก ดอกไมยราบนะคะ ทุกคน แบบนี้นะคะ น้ำเยอะมากเลย นี่ ปักเจ็บนะคะ ทุกคน แบบนี้นะคะ